กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะ Pocket Pixel นะฮะ ก็จะเป็นโปเกมอนนะพิกเซลมาใหม่ล่าสุด store ไทยงานดีมากๆเลยนะฮะ เกมใหม่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sensero พับ PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะแล้วก็ขาดไม่ได้ก็วันนี้ครับ ชื่อเกม ชีเซียเอ้ยซาเวีย เนเวอร์แลนด์นะฮะก็เปิดใหม่ร้านเรารับเติมด้วยใครจะเติมก็เติมได้กับร้านเราเลยนะครับผม ก็ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะ เจอนี่รับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ทำนี้เลยนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอทครับไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม นี่ฮะเลือกได้เลยจะเอาใครนะครับ ตามสะดวก เอาที่จำง่ายๆภาพน่ารักน่ารักนะครับผม นี่ดีกว่าเท่จัดนะ อ้าวเนมผิดระเบียบอีกแล้วนะฮะ อ้าวไม่ได้ว่ะ เอาแค่นี้ก็ได้ครับผม เฮ้ย store ไทย ไม่ได้สักชื่อเลยเหรอ ครับตามนี้จะเป็นช่วงนี้พิกเซลมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรวมอนิเมะเนี่ยหลายอย่าง หลายเกมหลายเวอร์ชันนะผม มาไม่หยุดเลย อันนี้ก็เช่นกันนะคิดถึงแบบนู่นเลยนะ แนวเกมบอยย้อนวัยนะครับผมนี่ครับจะมี quest ขวามือนี่คลาสสิกจริงๆเนี่ยอันนี้โปเกมอนคลาสสิกมาก หาเล่นยากเลยแบบนี้นะผม แล้วก็เข้า store ไทยด้วยนะเติมแพ็คครั้งแรกก็ยังได้เลยเนาะแพ็คเล็กนะผม นี่ฮะ ก็วิ่ง quest ตามนี้ฝั่งขวามือนะครับผมตรงเมาส์ที่ผม ชี้ไว้ อันนี้มันพิกเซลจ๋าเลยนะฮะ พิกเซลสมัยใหม่ยังเห็นเป็นรูปเป็นร่างอันนี้พิกเซลจ๋าเลยนะ แต่ว่าเวลาต่อสู้มันจะมีแบบหนึ่งนะมันจะภาพมันจะชัดกว่านี้ อันนี้แบบ จำลองแบบ พิกเซลของจริงเลยนะ quest วิ่งไปครับ เดี๋ยวการต่อสู้กับฉากมันจะ ตัวจะใหญ่กว่านี้สวยกว่านี้นะ นี่แล้วก็มาเอา เลือกนะฮะโปเกมอน ใน Shop Lab นะฮะ เราจะเอาก๊กไหนเผ่าไหนยังไงเนาะแล้วก็ ผมก็เลือก กบไปแล้วกันเผื่อได้นะครับ นี่ฮะมันจะนี่จะสวยอันนี้นี่เอานะครับผมนี่เอานี่เอากดยังไงนี่ฮะ ผมแฟนคลับตัวกบตัวนี้นะครับผม ตั้งแต่ incoming ต้องมีมันเนี่ย เลเวล4ไปแล้วนะก็ไปที่เมนู โปเกมอนอัพนะกบของเรา ดูดีๆนะเวลามันสอนเนี่ยผม มาถามผมในใต้คลิปนี้ผม จำไม่ได้นะผม <laughs> หลายเกมจัดนะบางทีก็ไม่ได้ตอบทำงานบ้านอยู่นะ นี่พยายามเกมมันสอนพยายามจำไว้นะ นี่โคตรคลาสสิก <laughs> เวอร์ชั่นใหม่นะครับผมล่าสุดเลยนะ store ไทยด้วย ไม่มีใครเล่นไม่มีใครเคยเล่นที่ไหนมาก่อนนะ พร้อมโค้ดแจก2โค้ดตึงๆนะครับผม อ่ะมาดู เวทีประลองของเรานะครับผม เคโลเคโล skill แรกเคโล40ครับผม ดวลเดียวๆเลยเนี่ย ตบโอ้โหฝ่ามือเคโลอรหันเนี่ยเหลือ7เกือบตายเนี่ย นี่กด auto ได้นะ แต่คูณหนึ่งยังกดไม่ได้ โห skill กบเราไม่อุบาทอุบาทอันนี้น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่ค่อยเจ๋งเอาง่ายๆเนี่ยเราต้องเก็บใบกระชาเปิดเองนะผม นี่ auto ไป ผ่านแน่ แมทเชื่อมสัมพันธ์ <laughs> ตัวละครน่ารักเกินเดี๋ยว ดูกบวิ่งตามหลังเนี่ยผม เอาละ อันนี้ก็น่าจะกระชับมิตรอีกหนึ่งมิตรนะ อ๋อนี่กระชับปองอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเลิกให้มันเลิกสอนนะใส่โค้ดอาจจะได้สัก10ใบ อันนี้ฟรีนะครับผมอันนี้ของจริงแล้ว ไม่ได้แจกนะครับผม หมาจิ้งจอกตัวเดิมเลย เวอร์ชันไหนก็แจกตัวนี้นะครับเอาไปใช้ก่อนเบื้องต้นได้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะขอบคุณน้องๆทุกท่านที่กดไลค์แล้วอยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะครับผมเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ด้วยนะครับผม อ่ะ ออกไปก่อนเนี่ย ทำ quest ต่อนะผม ถ้าในมือถือมันจะเนียนจอ AMOLED เนี่ย หรือว่าเล่นในโปรแกรมลองก็เห็นชัดเจนนะ ภาพสวยอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยสวย แต่ตอนวิ่งในหมู่บ้าน พิกเซลจ๋าเกินไปนะ อ่ะอัพเต็มแล้ว ตอนนี้เราก็จะมีโปเกมอน2ตัวแล้ว นี่เจอคุณปู่นะโปเกมอนในตำนานคือโอ้โหคุณปู่ใช้หนูเลยเนี่ย นี่เราก็กบนะกบเสร็จปุ๊บก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราตายนะ นี่ครับ auto ใส่ skill คูณ2ถ้าเราตายก็ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่นะ เป็นไงหนูคุณปู่นะ สู้เราไม่ได้หรอก นี่โปเกมอนเลเวลเพิ่มด้วยนะ stat เพิ่มนะมีรอบ2นี่ใช้ skill แล้วเป็นฟองน้ำนะ ไอตอนแรกเราตบธรรมดา นี่ skill ฟองน้ำแรงอยู่นะ ถ้าแพ้ธาตุกบด้วยก็สบายครับ ปูยอมแพ้ยังครับ สักรอบอีกสักรอบเลยปูบอก3 ดาวครับผม นี่เจอโปเกมอนของปู่ในตำนานนะ อย่าบอกนะเชื่อมสัมพันธ์ตรงกลางสะพานนะผมนะ ไป <laughs> มาสู้อะไรตรงนี้นี่ น้ำท่วมอยู่ไม่เห็นเลย ช่วงนี้เขาท่วมอยู่นะ อ้าวแล้วผมไม่ไปไหนอะ อ๋อรับ quest อยู่นะผมไป มันก็จะวิ่งพาไปนู่นทำ quest ไปนี่เนี่ยแล้วก็จะจำ แหล่งไว้ว่าตรงไหนใกล้ช้าตรงไหน shop เรานะนี่ ดูดีๆนะครับผม นี่ดูแผนที่ตรงนี้ก็ได้ ข้างบนเนี่ย อ้าวกดไม่ได้ โอ้เหมือนเกมตลับสมัยก่อนเลยเครื่องซูเปอร์ฟามิคอมมาริโอเนี่ย เดะๆนะวิ่ง quest หลักก่อนนะที่เหลือ quest รองเอา โอ้ยสบายเนี่ย พลังเราเยอะเลเวล6ด้วยนะอันนี้ ใช้ skill ได้อันนี้จับอ๋อมันให้จับอันนี้ก็จับได้ ตีสักหน่อยก็ได้ค่อยจับนะ ตามจริงไม่น่าจับหรอกไม่ค่อยเท่นะ แต่ quest เขาแนะนำไงให้เราจับเอาไว้นะ ต่อไปก็วิ่งอยู่ในพุ่มไม้หาตัวละครดีๆนะ เอาละครับเลเวลขึ้นแล้วนะ อยากลองวิชาครับผม นี่เรามีอยู่3ตัวแล้ว นี่ครับ อย่าบอกนะ awake จาก R1 เป็น SR ครับผมตอนนี้ เราน่าจะแรงขึ้น stat ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะเดี๋ยว ผมขอใส่เลเวลไปด้วยนะ เอาไปให้ตันไปเลยนี่เต็ม max นะ นี่ด้วยเต็ม max เอาให้หมดนะ เดี๋ยวแมตช์กระชับมิตรเราจะพลาดท่านะ อันนี้ด้วยเอาให้หมด ไป ก็เล่นเหมือนสำรวจ RPG นะครับโปเกมอน RPG Pixel นะ store ไทย นี่เราไม่ต้องกลัวฮะเราเวล8เราพลังเราเยอะเดี๋ยวก็มีนี่ด้วยนี่ถ้าไม่ตายเพิ่มมานะ ก็ auto ไปเลยนะ โอ้โหตบธรรมดายังตาย <laughs> ยังไม่ได้ใช้ skill ฟองน้ำเลยนะ มาตัวที่2นะอันนี้ กระโดดไปดอกเรียบร้อย ถือว่าเก่งนะกบก็เลือกเอาเนี่ยตัวที่พอใจมันให้เลือกหนึ่งตัว เป็นแฟนคลับตัวไหนก็จัดตัวนั้นไปนะครับ นี่ครับกิจกรรมก็จะมาแล้วนี่เปิดแล้วกิจกรรมข้างบนนะครับผมเห็นเลย Daily Quest มาแล้วนะเวลจะขึ้นไวนะครับ พยายามทำ Daily Quest ไว้ แล้วก็อีเวนต์นะครับผมเพียบเลยนะฟรี ไอตัวนี้เก่งแจกเศษนะครับนี่ ต้องเติมหรือเปล่าไม่แน่ใจในหัวเหลืองๆนี่ ได้นกมากากๆนะ เคมนี่เคมได้เอาเลยครับผม นี่ ไม่รู้ตัวอะไรนะเอาไว้ก่อน อันไหนรับได้รับนะ เป็นตัวเลขนี้มันเติมตังค์นะผม นี่เติมตังค์ใช้เพชร ก็มาดู14วัน login นะแจก14วันอ๋อโปเกมอนจอดวันที่2แจกอันนี้ด้วยแล้วก็แซปดอท แจกกระเป๋า costume นะ อ้าวเรายังไม่เลือกเหรอนี่เลือกแล้ว แจกเจม ลุงฟรีนะไม่ต้องเติม มาดูโค้ด นี่อันนี้ ซาว โชว์พีวีอันนี้ redeem code เจอแล้วนี่ ภาษามีอังกฤษกับเกาหลีนะครับ อันนี้ใส่โค้ดไปนะฮะเดี๋ยวโค้ดทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะผม มี2โค้ดไงอุ้ยโอ้โหไม่ง่ายนี่ว่ะ ก็ไม่ยากครับมีแค่2โค้ด ใส่ไปก็แป๊บเดียวนะฮะ ได้อะไร อุ้ยได้300เพชรเติมแล้วเนี่ยนะครับ แจกเยอะนะ300เพชรเติมเลยนะเป็นเงินตั้ง มากกว่า30บาทแน่ๆนะ อีกหนึ่งขอเป็นกระชา ตัวละครก็ได้ อ้าวแจกกบนินจากบร่างทองนะฮะร่างแปลงนะครับผมโอ้ไม่น่า ไม่น่าเลือกมาเลย ผมไม่น่าเลือกกบมาเลยไม่รู้มันจะแจกอันนี้นะฮะ แล้วก็ใบเหรอ12ใบฟรี ได้ไหมครับนี่สีลุงได้นะฮะ แจก10ใบกบโอ้โห ได้ขอบฟ้าได้ขอบทองตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม เนี่ยตรงนี้ก็รีได้เลยนะครับใครจะรี แจกเพชรด้วยนะ แจกเพชรเติมนะ แจกกบ ล่างทองนะครับผม ไม่น่ารีบอัพกระชาเลย เต็มละ เวล10นะแล้วก็ ตัวนี้ไม่รู้อะไรนะ ขอบทองด้วยว่ะ เก่งไม่เก่งไม่รู้ใช้ไปก่อนนะ แล้วก็ ไอ้ทองที่ผมได้มาอยู่ไหนตัวนึงเป็นเศษเหรอ เฮ้ยแล้วใครใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เป็นเศษมาดูทรงแล้ว เรียงตามนี้แล้วกัน ไม่รู้ใส่ยังไงนะ Evo Move ก็มาลองศึกษาดูแล้วกันผมก็ไม่ได้เล่นยาวนะ ผมก็เล่น นิดๆหน่อยๆนะ อ่ะลองดูนะ มันเอาเดินตามยังไงไม่รู้นะลองไปตั้งค่ากันเอาเองนะ ประมาณนี้บรรยากาศเกมก็แจก เพชรเลยนะ600แจกเพชรเติม กบล่างทองนะฮะ สโตร์ไทยใหม่ล่าสุด นี่ประมาณนี้แล้วกันเอาไปเล่นกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe ฝากร้านเติมเกมท็อปอัพของเราด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับผม